สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราได้สกูชี่มาใหม่เยอะมากเลยนะคะ ก็ถ่ายนอกสถานที่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนหรือว่าแสงอาจจะไม่ค่อยดี <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้เราได้พัสดุสกูชี่มาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูในช่องนี้นะคะ แล้วก็รีวิวที่ช่อง nonny dot com ด้วยนะคะ แต่ว่าบางพัสดุเรายังไม่เปิดให้ดูนะ ไปรอติดตามที่ช่อง nonny dot com เนาะก็ตัวนี้นะคะเป็นของที่เราได้มาใหม่วันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ บางอันก็แกะจากซองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ อย่างแรกก็จะเป็นนี่เลย มันคือแมวนะคะ แมวน้อยลูน่านะคะ ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง เออ มันคือแมวลูน่านั่นแหละ นี่เลย ด้านหลังก็จะเขียนว่าเหมียว I I am Luna นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ Luna underscore Chubby หรอ นี่นะคะ ไอ จี นี้นะ ก็ตัวนี้นะคะ เราสั่งมาจากร้าน Sun Sky Shop นะคะ Sun Sky s shop นะคะ เป็นร้านนี้เลยนะ นี่นะคะ เราสั่งมาและเราไม่ได้ซื้อมาในราคา หกร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย นะคะ เราซื้อมาในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ โอ้ my gosh ทำไมมันถูกขนาดนี้ สองร้อยยี่สิบ บาท เราซื้อมาแบบซองสุ่มค่ะ เราซื้อซองสุ่มลุ้นซากุชิมาเราไม่รู้ว่าเราจะได้ชิ้นไหนแล้วแบบแจ็คพอตแตก โอ้ my god มันไม่เชิงแจ็คพอตหรอก คือของมันแจ็คพอตทุกชิ้นนะ นี่เลย นี่นะคะ ซองสุ่มราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ใครอยากได้ก็ไปสั่งกันได้ที่ ไอ จี Sun Sky Shop นะคะ นี่เลย ของที่ได้ก็มีตามภาพนี้เลย คือแบบโคตรคุ้ม เราอยากได้เค้กไอบูมอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะ สองร้อยยี่สิบ บาทเราได้ หกร้อยห้าสิบ เออ ก็คุ้มแค่ไหนถามใจเธอดูนะจ๊ะ นี่เลย เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะคะ กลิ่น คือกลิ่นหอมมากๆเลย บอกไม่ถูก มันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ พีชนิดๆ เออ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไร เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดีกว่านะคะ แพ็กเกจก็เป็นรูปแมวแบบนี้เลย น่ารักมาก โอ้ my gosh ความ slow นี่สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ นี่ โอ้หอม ชอบกลิ่นมากและน่ารักมากๆเลย เราเห็นแบบภาพสินค้าตัวอย่างที่ยังไม่เปิดตัวมา ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยมีร้านไหนขายในไทยเท่าไหร่นะคะ ก็นี่เลย นี่เป็นแพ็กเกจ เอ้ย อันนี้เป็นตัวสกูชี่นะคะ แล้วก็มาเหมือนแมวของเซเลอร์มูนเลย มีดวงจันทร์ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดีกว่านะคะ ดูความ slow ค่ะ เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะจ๊ะ นี่ เนื้อ slow น่ารักฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง กระดิ่งแมวมากๆเลย ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ จะเป็นตัวลูน่านะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปกันดีกว่านะคะ ที่เราได้มาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย อันนี้นะคะ จะเป็นมาการองนะคะ ตัวนี้เราได้มาจากกิจกรรมนะคะ เราได้ของฟรีมาอีกแล้ว เออ นี่นะคะ ตัวนี้เราได้มาจากกิจกรรมร้าน Toy dot จำชื่อร้านไม่ได้ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แถวแถวนี้นะคะ ก็ นี่นะ ก็จะเนื้อแน่นๆหน่อยนะคะ เป็นมาการองของเบโดนะ ตัวนี้เราไม่เคยมีเลย แล้วก็ได้มาแล้ว คือมันแรงมากๆแล้วมันเป็นรุ่นเก่ามาก แต่มันก ก็แข็งกว่าที่คิด มันจะไม่ flow นะคะ เนื้อแน่นๆ และแพ็กเกจก็จะเป็นแพ็กเกจ seal แบบนี้นะคะ ก็เราได้เป็นกิจกรรมเลยนะ คือแบบดีใจค่ะ น่าจะ toy store หรือไม่ก็ toy squishy นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอโทษที่จำไม่ได้ <laughs> โอเค แล้วก็อย่างต่อไปที่เราได้มานะคะ เป็นพัสดุสกูชี่นะคะ จาก ไอ จี squishy underscore baby happy นะคะ ส่งมาแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ตัวนี้เรายังไม่บอกว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นของที่เราสั่งมาก็ของที่มีรีวิวด้วยคือแบบเปิดออกมาแล้วแบบพูดไม่ถูกมันเป็นอะไรที่อลังมากเดี๋ยวแอบให้ดูนิดนึงนะ ยังไม่รีวิว ยังไม่รีวิวแต่แอบให้ดูนะหนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บมองไม่เห็น เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บอันนะ ใครเห็นอะไรบ้างคอมเมนต์กันหน่อย รอติดตามคลิปรีวิวที่ช่อง nonny dot com เลยนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะ แล้วก็ช่องนี้จะมาแบบเปิดเผยความลับ หรือว่าบอกเพื่อนก่อน บอกใครก่อนอะไรอย่างนี้ก็ใครอยากรู้เรื่องราว รู้อะไรก่อนก็กดติดตามเอาไว้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวแค่นี้นะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย ลืม ไม่ลืมหรอกใช่ คือเราจะรีวิวเคสโทรศัพท์แต่ว่าเคสโทรศัพท์มันอยู่ คือเราใช้โทรศัพท์นี้ถ่าย ก็เลยรีวิวไม่ได้ช่างมันเถอะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ กับ Nonny Diary นะคะ ถ้าใครชอบช่องนี้ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เออ นึกออกแล้วกลิ่นมันคล้ายๆกล้วยนะ แต่มันก็เหมือนฟรุตตี้นะ แต่มันก็เหมือนสตรอเบอรี่นะ แต่มันก็เหมือนพีชอยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับซองสุ่ม สองร้อยยี่สิบ บาท ได้ราคา หกร้อย บาท โอ้ my god มันเป็นอะไรที่ถูกมากๆเลย ก็ของฟรีค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย